ผู้สาวในบ้านน้อย ชานนท์หนุ่มหล่อผู้เพียบพร้อม เขาชื่นชอบของเก่ามาก ชายหนุ่มจึงตะเวนไปตามร้านขายของเก่า จนเขาได้พบบ้านโมเดลหลังหนึ่ง และรู้สึกชอบมาก จึงได้ซื้อกลับมาไว้ที่บ้าน จู่ๆ ก็มีผู้สาวออกมาปรากฏกายข้างๆบ้านโมเดลหลังน้อย ชานนท์ตกใจมาก คุณพี่จะตกใจทำไมคุณพี่ชายนี่ดิฉันเองดาราเจ้ากะ ผู้สาว กล่าว ดาราไหนอะแล้วใครชื่อชายกันผมชื่อ ชานนท์ ชายหนุ่มตอบกลับแบบงงๆและแอบกลัวอยู่นิดๆ จริงสินะมันก็ผ่านมานานมากแล้วเขาคงเวียนว่ายตายเกิด จึงจดจำฉันไม่ได้ ผู้สาวคิดในใจ ดิฉันชื่อดาราเราเคยอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกัน และเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็กเมื่อชาติก่อนนู้นนะเจ้าค่ะ พูดดาราบอกเล่าอดีตให้ชายหนุ่มฟัง จริงหรอ แล้วคุณทำไมถึงได้มาอยู่ในบ้านจำลองนี้ล่ะครับ ชานนท์เอ่ยถาม ดิฉันก็ไม่แน่ใจนักดิฉันถูกฆ่าตาย แล้วดวงจิตก็ได้เข้ามาอยู่ในบ้านน้อยหลังนี้ และดิฉันก็ไม่สามารถไปไหนได้อีกเลย หากออกไปไกลเกินก็จะโดนดูดกลับเข้ามาอยู่ในบ้านเช่นเดิม ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรจึงจะหลุดพ้น เธอเล่ารายละเอียด น่าสงสารจัง ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมจะช่วยหาวิธีปลดปล่อยคุณด้วยอีกแรง ชายหนุ่มพูดปลอบใจผู้สาว ขอบพระคุณเจ้าค่ะ ดารา กล่าว ชายหนุ่มดูสดใสขึ้น ตั้งแต่มีผู้สาวมาอยู่ด้วย ผมซื้อบ้านพักตากอากาศมาให้คุณ ชานนท์พูด ขอบพระคุณเจ้าค่ะ ถึงดิฉันจะไม่สามารถย้ายบ้านได้ แต่ก็เอาไว้นอนเล่นดูดาวในสวนได้ ดารากล่าว ผู้สาวโชว์ชุดใหม่ให้ชานนท์ดู และเอ่ยถามว่างามไหม ชายหนุ่มยิ้มและตอบว่าสวยมากครับ พูดดาราเสกดอกไม้มาให้เขาชม ชานนท์ยิ้มให้เธออย่างเอ็นดู วันหนึ่ง โรสเพื่อนสาวข้างบ้านได้นำขนมที่เธอทำมามอบให้กับชานนท์ เมื่อดาราเห็นหน้าเธอก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก หล่อนคือซ่อนกลิ่นน้องสาวต่างแม่ของดารา และซ่อนกลิ่นคือคนที่ฆ่าเธอในชาติก่อน นางซ่อนกลิ่นหล่อนฆ่าฉันทำไม แล้วหล่อนมาทำอะไรที่นี่กันนะ ผู้สาวคิดอย่างโกรธเกรี้ยว